เมื่อท่านได้เล่าถึงภัยพิบัติต่างๆแล้ว ต่อไปนี้ จะได้เอ่ยถึงภัยพิบัติที่เกิดขึ้น ที่จะสามารถแก้ไข หรือบรรเทาได้อย่างไรแค่ไหน เทวดาตอบเลยว่า ไม่สามารถจะระงับภัยพิบัติได้ แต่สามารถบรรเทาให้เบาบางลงไปได้ ตามแต่การปฏิบัติดี ปฏิบัติชั่วของชาวโลก เพราะว่าสาเหตุของภัยพิบัตินั้น เกิดจากความชั่วร้ายที่สะสมมาในจักรวาล นับหมื่นหมื่นปี โดยเฉพาะอย่างยิ่ง จากการทำชั่วบนโลกมนุษย์นี้เองทุกครั้ง ที่มีการทำชั่วเกิดขึ้น ได้แก่คนผิดศีลขั้นพื้นฐาน คือศีลห้า จะต้องมีผู้เดือดร้อน หรือเจ้ากรรมนายเวรนั่นเอง ตัวอย่างเช่นข้อที่หนึ่ง การทำปาณาติบาต การฆ่าสัตว์หรือมนุษย์ วิญญาณของสัตว์หรือมนุษย์นั้น ย่อมอาฆาตพยาบาทจองเวร และเกิดเป็นพลังงานแห่งความชั่วร้ายขึ้น ข้อสอง การทำอทินนาทาน คือการลักทรัพย์ เจ้าของทรัพย์ย่อมเสียหาย และมีจิตผูกพยาบาทเช่นกัน ข้อที่สาม การทำกาเมสุมิจฉาจาร คือการประพฤติผิดทางเพศ ผู้เป็นบิดามารดา หรือสามีภรรยาย่อมโกรธแค้น ที่ผู้ที่รักถูกล่วงเกินหรือถูกแย่งสิทธิ์ ข้อที่สี่ การทำมุสาวาทา คือการกล่าวปดมดเท็จ ผรุสวาทหยาบคายเพ้อเจ้อ ใส่ร้ายป้ายสี ผู้ที่ถูกกระทำย่อมได้รับความเสียหาย และมีจิตใจผูกพยาบาทอาฆาต ดังนั้นจะเห็นได้ว่าทุกครั้งที่มีการรังแกกัน หรือล่วงเกินกัน ถ้าหากเจ้าทุกข์ยังไม่อโหสิกรรมให้ หรือยังไม่ให้อภัย แก่ผู้ล่วงเกินแล้ว เจ้าทุกข์จะกลายเป็นเจ้าหนี้ หรือเจ้ากรรมนายเวร คอยตามทวงหนี้แก่ผู้ล่วงเกิน ไปทุกภพทุกชาติจนกว่าจะสำเร็จ และก็ยังมีพลังงานอีกส่วนหนึ่ง ซึ่งเป็นความอาฆาตพยาบาท หรือพลังงานความชั่วร้าย ที่ล่องลอยไปสะสมกันในจักรวาล ซึ่งเมื่อสะสมกันมาเป็นเวลานานๆหลายหมื่นหลายแสนปี ก็จึงกลายเป็นดาวสีดำขนาดใหญ่ มีพลังงานความชั่วร้ายที่มีเป้าหมาย เพื่อทำลายสุริยะจักรวาลนั่นเอง และเมื่อเล่าถึงสาเหตุจบแล้ว ท่านก็จะกล่าวต่อไปว่า การบรรเทาความรุนแรงของปัญหานี้ จะต้องทำดังต่อไปนี้คือ ก การเตรียมตัวในขณะนี้ ข้อแรก ให้ชาวโลกทุกๆคน ต้องเร่งรีบทำจิตใจให้สงบและเข้มแข็ง ก็ได้แก่การบำเพ็ญภาวนานั่นเองค่ะ ให้ทุกคนพยายาม หาเวลาฝึกกรรมฐานอย่างเข้มแข็ง รวมทั้งภาคเพียรเจริญมรณานุสติ ว่าการตายนั้นเป็นธรรมดาของคนทุกคน ไม่มีใครสามารถหลีกเลี่ยงได้ เพื่อเป็นการเตรียมพร้อมไว้ หากแม้นต้องเสียชีวิตในภัยพิบัติ จิตใจจะได้สงบ เวลาตายวิญญาณ จะได้ไปสู่จุติในภพภูมิที่ดี ข้อที่สอง ให้ชาวโลกทุกคนรักษาศีลห้าให้ได้ เพื่อลดการเบียดเบียนกัน ทำให้มีความสงบเย็นและสันติสุขเกิดขึ้นในโลก อย่าได้ทำสงครามหรือแม้แต่ทะเลาะวิวาทกัน ซึ่งจะได้ไม่ไปเพิ่มพลังแห่งความชั่วร้ายให้สูงยิ่งยิ่งขึ้นไป เพราะจะเร่งให้ภัยพิบัตินั้นเกิดขึ้นเร็วและรุนแรงขึ้น นอกจากนี้เทวดายังกล่าว ว่าถ้าแม้นผู้ใดสามารถรักษาศีลห้าให้บริสุทธิ์ได้จริง และไม่มีกรรมเก่าอันหนักหนาแล้ว ย่อมจะสามารถรอดชีวิตจากภัยครั้งนี้ได้ แต่จะมีสติวิปลาสหรือไม่ ก็ขึ้นอยู่กับระดับขั้นในการเจริญกรรมฐาน ข้อที่สาม ให้ชาวโลกทุกคนมีความเมตตากรุณาแก่กัน ทำบุญทำทานช่วยเหลือกัน ผู้ที่มีเหลือ ช่วยเหลือแบ่งปันกัน ให้แก่ผู้ที่ขาดแคลน เพื่อไม่ให้มีผู้ทุกข์ใจร้อนใจ ก่อให้เกิดความร่มเย็นขึ้นในโลกมนุษย์ และข้อขอการเตรียมตัวในระยะที่ภัยพิบัติใกล้จะเกิดขึ้น ก็จะต้องหาบทสวดมนต์บทหนึ่ง ซึ่งใช้ในการสวด เพื่อระงับหรือบรรเทาภัยพิบัติต่างๆ เช่นแผ่นดินไหว แผ่นดินแยก ภูเขาไฟระเบิด บทสวดมนต์นี้ ท่านได้เล่าว่าเคยพบในพระคัมภีร์เก่า เทวดาได้กล่าวแก่ท่านว่า ให้ไปค้นหาบทสวดบทนี้ ซึ่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ให้ไว้เพื่อให้สวดบรรเทาภัยพิบัติ ซึ่งท่านก็ได้เล็งเห็นด้วยทิพยจักษุว่า จะบังเกิดขึ้นในชมพูทวีป ภายหลังจากท่านเสด็จนิพพานแล้ว การทำพิธีนี้จะต้องให้มี ผู้มีศีลธรรมอันบริสุทธิ์มานั่ง สวดมนต์กลางแจ้ง โดยเรียงตามลำดับดังนี้ พระผู้มีญาณระดับสูงหรือพระอรหันต์นั่งสวดมนต์ณจุดศูนย์กลางเป็นประธาน พระภิกษุซึ่งมีศีลบริสุทธิ์มานั่งสวดมนต์ล้อมวง พระอรหันต์องค์ประธาน สามเณรผู้มีศีลบริสุทธิ์มานั่งล้อมวงถัดจากผู้มีศีลบริสุทธิ์ แม่ชีผู้มีศีลบริสุทธิ์มานั่งสวดมนต์ล้อมวงถัดออกมาจากเหล่าสามเณร อุบาสกอุบาสิกา ผู้ถือศีลแปดนั่งสวดมนต์อย่างวงนอกสูตร ให้ประชาชนอื่นๆซึ่งไม่ได้เกี่ยวข้องด้วย นุ่งขาวห่มขาวรักษาศีลให้บริสุทธิ์ เป็นสาเหตุที่เรียกกันว่า ถิ่นกาขาว และช่วยกันสวดมนต์บทนี้ เพื่อบรรเทาภัยพิบัตินี้ณบ้านเรือนของตน ในวันที่เกิดศูนย์ ข้อคอ การปฏิบัติตัวในขณะที่เกิดภัยพิบัติ ข้อแรก การเข้าฌานแล้วหนีไปอยู่พรหมโลก ข้อสองขึ้นยานอวกาศแล้วหนีไปอยู่นอกโลก การหนีจากภัยพิบัติทั้งสองวิธีนี้ข้างต้นจะปลอดภัย ในกรณีที่ถึงขั้นโลกแตกทำลายเป็นจุน แต่ถ้าหากว่ายังไม่รุนแรงถึงระดับที่กล่าวนี้ คือเพียงแต่เปลือกโลกได้รับความบอบช้ำมากหรือน้อย แต่ไม่ถึงกับแตกทำลาย ก็อาจหลบหนีโดยใช้วิธีต่อไปนี้ค่ะ หนีไปอยู่ในเขตพื้นที่ซึ่งไม่เกิดภัยพิบัติ ผู้ที่มีความสามารถจะหยั่งรู้ได้ด้วยญาณ ผู้ที่รักษาศีลห้าให้บริสุทธิ์ ก็อาจจะรอดชีวิต ถ้าไม่มีกรรมเก่าอันหนักหนาจริงๆ ผู้ที่ฝึกกรรมฐานมาบ้างและสามารถทำจิตใจสงบได้ แต่ยังไม่ถึงขั้นฌานก็อาจจะรอดชีวิต แต่ถ้าหากตาย วิญญาณจะไปจุติในภพภูมิที่ดี ในขณะที่เกิดศูนย์ หรือเกิดจันทรุปราคา หรือเกิดสุริยุปราคา ก็ให้ทำพิธีสวดมนต์กลางแจ้งตามที่กล่าวนี้ ให้ทุกๆคนในโลก หยุดการใช้เครื่องจักรกล เครื่องใช้ไฟฟ้า และหยุดการเคลื่อนไหวต่างๆให้หมด แม้แต่มีการเคลื่อนที่ของมนุษย์และสัตว์คือให้ทุกคนนั่งเฉยๆ นั่งกรรมฐานใดก็ให้นั่งกรรมฐานไป เนื่องจากว่าการเคลื่อนไหวและการใช้พลังงานไฟฟ้า หรือแม่เหล็กต่างๆ จะเป็นการซ้ำเติมให้เกิดความสับสนของสนามพลังงาน ในระบบสุริยะจักรวาล อาหารจะขาดแคลนตลอดถึงปัจจัยสี่ ดังนั้นค่ะจึงควรมีการเตรียมตัวดังต่อไปนี้ อุปกรณ์การดำรงชีวิตแล้วแต่จะคิดหาได้ เชือกอย่างเดียว สิบ เมตรต่อคน ตามปัญญาของแต่ละคน จักรยานวิบากหนึ่งคันต่อคน พร้อมทั้งอะไหล่เช่นอย่างในลูกปืน หมายถึงถนนหนทางจะพังพินาศหมดในเวลานั้น เตรียมผ้าห่มผ้าปูที่นอน มุ้งและกรด เตรียมมีด หม้อสนาม กระติกน้ำ แก้วพลาสติก เรือไฟเบอร์กลาสหนึ่งลำ ต่อคน สามสิบ คน และที่สำคัญคือ อาหารและแหล่งเสบียงอาหาร ยารักษาโรค เช่นยาแก้ท้องเสีย ยาแก้อักเสบ ยาหม่อง เชื้อเพลิงและอุปกรณ์ให้แสงสว่างเช่นเทียน ไฟแช็ก น้ำมันก๊าซ ไฟฉาย และนอกจากนั้นช่วงภัยพิบัติ ขอให้ผู้ที่มีปัจจัยสี่ ได้แบ่งปันช่วยเหลือผู้ที่อดอยากขาดแคลนในเวลาเช่นนั้น ทรัพย์สมบัติและทองไม่มีค่า ดังคำกรอนที่ว่า กินครึ่งแบ่งครึ่งพึงอภัย ถ้าเป็นหนี้สินใครใช้ให้หมด สิ่งของที่จำเป็นต่างๆ ถ้ามีมาก ให้แบ่งกันกินแบ่งกันใช้ ห้ามขายเด็ดขาด ภัยพิบัติที่อาจจะเกิดขึ้น ถ้าเรื่องนี้เป็นจริง การเชื่อจากคำบอกเล่าเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง ก็ต้องเชื่อจากการใช้ปัญญา หาเหตุผลความเป็นไปได้ สารจากปู่ใหญ่ หลวงปู่เทพโลกอุดร ผ่านทางภัยพิบัติ พระอาจารย์เพลิน นันทโก ให้แจ้งต่อผู้ศรัทธาในปู่ใหญ่ หลวงปู่เทพโลกอุดรว่า ในอนาคตการเบื้องหน้า จะเกิดภัยพิบัติอันใหญ่หลวง ต่อมวลมนุษยชาติ ขอให้ลูกหลานทุกคนจงพากันเตรียมตัว รับสถานการณ์ให้ดี ให้มีสติอันมั่นคงอย่าวิตกกังวล พากันเร่งบำเพ็ญภาวนา ทำสมาธิฝึกฝนพลังจิต ให้เข้มแข็งและให้พากัน หาสถานที่อันสงบ ในป่าเขาแหล่งที่ห่างไกลความเจริญ ปลูกต้นไม้ให้มากๆ ล้อมรอบที่พักอาศัย แล้วบำเพ็ญภาวนา เก็บกักตุนเสบียงไว้ใช้ในยามขัดสน อันมีปัจจัยสี่ เช่นเครื่องนุ่งห่ม อาหารแห้ง ยารักษาโรค หากผู้ใดมีเงินขอให้เปลี่ยนเป็นของที่มีค่าอย่างอื่น เช่นทองคำเป็นต้น อย่าไปฝากธนาคาร อย่าซื้อหุ้นให้ฝังดินไว้ ทำแผนที่ลายแทงไว้ในพื้นที่ที่ห่างไกลกรุงเทพ เชื้อเพลิงให้พากันกักตุน แบตเตอรี่แห้งเป็นยา อย่าห่วงทรัพย์ในเมืองหลวง จงพากันไปหาที่ปลูกสร้างที่พักไว้ตามวัดป่า วัดเขาในชนบทตามถ้ำต่างๆ จึงจะพากันรอดจากภัยพิบัติ จงเร่งบำเพ็ญภาวนา